สวัสดีครับพี่น้องครับ พอได้จับโทรศัพท์ขึ้นก็เลยเห็นคนกำลังกุกกุกกุกกัวอยู่ บัดเดี๋ยวบ่เบิ่งอ้าว
นี่คือเรียลลิตี้
หมีนี่หว่า
เกาะติดชีวิตหมี
หมดมื้อยังค่ำครับมื้อนี้
บ่ได้เฮ็ดหยังเลย
เฮ็ดงานป่ะ
ของกับ <laughs> บ่ได้เฮ็ดหยังนอนอยู่ เบิ่ง
ส่วนมากก็บ่ได้เฮ็ด
วันนี้หนูกินเส้นหยัง
มาม่า
กินมาม่าปกติกินเส้น
กับมาม่า
เอา
กินเสร็จเลย
แต่มือหมู่บ้านกินเส้นหยัง
บ่ได้กินเสร็จไง แต่เรื่องเรียน
เอิ้นมากินข้าวจะว่าจักรอบก็บ่อยาก
ไม่ต้องทายอยู่
บัดอยากมาพอรอมาเองบ่ได้เอิ้นยาก
พอลูกชิ้นเด็
เอาลูกชิ้นก็อยู่ใต้
ตัวบางใหญ่
นี่เด้
เป็นมี
อยู่มุมไหนมุมแกนี่เลย กระปุกทับอยู่นั่นน่ะ
มันมีเนื้อมันข้าวเขา
ฮะ
เอาไว้นี่
บอกอันเนี้ยมันข้าว
ว่าแล้วว่ะ
มันข้าวพวกเนี่ย
เอานี่เอานี่เนื้อ
เพราะว่ามีใส่เอียงก่อน
เหลือ
ไปพวกแล้ว
อิหยังก็สร้าง จับขึ้นมามันต้องเอาลวกก่อน สุกบ่สุกก็สร้างมันสิเฮ็ดสุกแล้วก็สร้างมันสิเอาลวก
เป็นว่า
ฉีกหมดเลย
น่ะมัน น่ะมันสิลวกก่อน มันเจ้าสิลวกมาสุกก็สร้างเอาจักลูกลูกชิ้น
เอาหาลูก
กินอะไรฮะ
พูดกินปกติป่ะ
ฮะ
ปกติแล้ว
ลวก สิลวกจนว่า บ่มีเหรียญมีหยังลวก จนมั่นใจว่าสุกที่สุด
กระเทียมคือกระเทียมที่เราเจียวเองนะคะ เอาแล้วมือมีพวกกับเป็นผู้เจียว
เมื่อใด
มีอยู่
เคยมีอยู่บ่มื้อเจียวเอง
โอ้ย
มันในของบักเต็มตู้เลยพี่น้อง
ของเต็ม
ไปตลาดมาใหม่ยัดอิงติ่ง บ่อยากบอกว่าบ่ได้ขาย
มาดี ให้เราลูก
แมนขาย
ผู้ขายขายดีดีแต่ผู้ซื้อซื้อบ่ถือ
แค่แล้วก็ได้ บ่เหมือนเขาก็สิยัด
จะเบิ่งน้ำซุปตัวเป็นก๋วยเตี๋ยว
นี่น้ำซุป
เออมาเก็บตัวแล้วแม่
ตำปึด
เฮ้ยแม่ เขามาเก็บตัว
เอิ้นหยังเจ้าของเก็บจังหมองมาท่านเก็บจักตัวไหม
เอาของผู้บอกลา
ฮะ
เอาบา
เก็บแล้วลูก
กินก่อน
เออ เก็บตัวแล้วล่ะ เดี๋ยวจะให้ดูน้ำซุป
เอาดูยังดูแห้งไม่ดูยังดูเถอะ
เดี๋ยวให้เบิ้ง มีซุปปรุงกับน้ำซุปแต่ว่าลูกใส่ซุปควันเป็นผักแต่ว่าเป็นตะแซ่บตะแซ่บ
มันสิเบิ่งว่า อันนี้คือปรุงรสชาติเก่าสมมุติสิได้เติมอีกบ่
ใส่เดียว
อันนี้คือปรุงจังซี่ซุมื้อแม่นบ่
บอบางมือเปรี้ยว
ก็ใส่หลายเด้อ
มันก็บ่บีทีเดียว
นี่คือประมาณนี้ซุมื้อแม่นบ่ คือบ่เอาตะเกียบอันนั้น
บ่ได้ดึงออกมาแล้วมันสาวโหลดคือมักใส่ตะเกียบใหม่แล้ว แซ่บแซ่บ
น่ะรสชาติเก่าแสดงว่าคือโอเคน้ำซุปเฮามาตรฐาน มันเป็นโอ้ย
ว่าลูกหมูมันสิประมาณว่า ปรุงแบบตำเก่า
สิเอารสชาติเก่าตลอด
มากินอันนี้เนาะ
กินรสชาติเก่าตลอด อันปรุงมาเนี่ยคือ บ่ได้ปรุงเพิ่มคือโอเคแล้ว แต่ว่าน้ำซุปมันเลยมันคือมาตรฐาน
แต่เห็ดว่าแซ่บอันใดก็บ่ปรุงเพิ่มเลย
บ่แซ่บอะไรก็บ่ปรุงเพิ่มคือกินรสตามที่ของปรุงมันวะ
แม่นบ่แซ่บก็บ่ปรุง
เออ คันบ่แซ่บ ระดับผู้นี่ ยังรู้จักเขาแต่บ่แซ่บก็เดี๋ยวปรุงอยู่จังซั่นน่ะ
บ่แซ่บบ่เปรี้ยวไปกินเก่า
กูแบบว่าอะไรเนี่ย
กินมันแซ่บ
นี่คือหม่องนั่งประจำตัว มีผู้
เดี๋ยวให้ชิมรสชาติก็กินประจำ ผู้ใดสนใจอยากมาซิมนะคะร้านอยู่ที่บ้านหนองแสงเนาะมันบ่ บ้านหนองแสง เส้นนี่ละเส้นบันแพงน้องโกนี่ละ
บอกพ่อได้สุด
แม่นไม่เช็คอินอยู่พี่น้องเขาไม่ได้โพสต์แต่เรียนเช็คอิน เช็คอินร้านก๋วยเตี๋ยวหมีภูนะคะผู้ใดสนใจก็มา ซิมได้เด้
บ่ซื้อ
ออยากกะลูก เบิ่งเบิ่ง นี่ หลายๆคนเคยเบิ่งซีรีส์เกาหลีเนาะ
อืม
ผู้ก็เคยเบิ่งซีรีส์เกาหลีเห็นบ่
อืม
สภาพกินก็เกาหลี เกาหลีก็กินนั่นสิแหละอากาศหนาวๆเขาบ่เป่าเด้ควันก็ออกเฮาไวไว
ควันออกดัง
ควันออกมามาแล้วเนาะออกดัง ทำไมดูกินแบบพระเอกเกาหลีอะ กินแบบพระเอกเกาหลี
อืม มันบ่ชอบทานบ่กินบ่แซ่บ
กินคือเจ้าของกินประจำมันล่ะ
กินคือประจำกินเสื้อเขากินอะไรลูก หรือว่ากัดคำหน่อยเดี๋ยวว่าปากกวกกันด้วย แต่เกาถ้วยนี่มันกินสามคำมันตัว
อ๋อเฮ็ดบาปลูกเลย
กินไป
เฮ็ดตน
โอ้ก็ต้องสีหาว
โอ้ย อ่ะพอละคลิปนี้ไปส่ำนี้ซะก่อน
อ่ะ นี่คือเป็นการรีวิวร้านพี่น้องว่าก๋วยเตี๋ยวเรานี่คือสดสะอาดนะคะอยากให้มาลองซิมมือพี่น้องมื้อนี้ต้องไปแล้วขอบคุณที่ติดตามช่องตามกะเยิมหลายๆด้วยจ้าเดี๋ยววันนี้ไปแล้ว